สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายกดตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าชั่วโมงหน้าในการโพสต์วิดีโอชิคกี้พายจะไล่ตอบคอมเมนต์นะคะทุกคนคะวันนี้นะคะชิคกี้พายอยู่ในห้องน้ำของชิคกี้พายกับเด็กหญิงโรมี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะชิคกี้พายมีวิดีโอสุดเซอร์ไพรส์ให้กับหลานสาวสุดสวยของชิคกี้พายค่ะโรมี่เคยมีแฟนไหม
ไม่เคยค่ะ
หรอ เคยออกเดทไหม
ไม่เคยค่ะ
อยากจะไปออกเดทไหม
ยาก
จริงอะ
จริงค่ะ
โรมี่ยังไม่เคยมีแฟนนะคะโรมี่นะเป็นผู้หญิงที่ขี้อายมากๆวันนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะเซอร์ไพรส์โรมี่จะให้โรมี่ไปออกเดทกับผู้ชายที่หล่อหล่อมากๆทุกคนเห็นแล้วจะอิจฉาโรมี่นะคะเฮ้ยโรมี่
ว้าวหล่อจัง
เดี๋ยวชิคกี้พายจะสอนนะว่าเวลาออกเดทกับผู้ชายหล่อๆแบบนี้เราต้องทำอย่างไรเดี๋ยวชิคกี้พายโทรหาเขาแป๊บหนึ่งนะคะ Hi โอ้ยังไม่รับสาย <laughs> Hello Sam this is Chicky Pie. Yes she's ready. Are you ready to meet her? She's very excited. Okay, how about Airport Plaza at a coffee shop? Okay, 6 o'clock. Okay, good, good. Bye bye. Okay. เฮ้ยโรมี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเจอโรมี่6 โมงเย็นที่ Airport Plaza ทุกคนคะก่อนที่โรมี่จะไปออกเดทนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะให้โรมี่แต่งตัวก่อนว่าจะเลือกชุดไหนดีแล้วก็วิธีออกเดทกับผู้ชายเราควรจะทำอย่างไรโอเคไหมพร้อมไหม
โอเคค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นเลยชิคกี้พายตื่นเต้นเลยโรมี่จะไป เดี๋ยวชิคกี้พายจะไปหาชุดให้กับโรมี่ก่อนนะคะแป๊บนึงนะรอชิคกี้พายแป๊บนึง
ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายได้ชุดให้โรมี่เยอะมากเลย โรมี่แต่ว่าก่อนที่โรมี่จะเลือกชุดอ่ะเดี๋ยวชิคกี้พายจะสอนวิธีการออกเดทกับผู้ชายขยับไปหน่อยสิโรมี่ต้องทำอย่างนี้นะเพราะว่า professional ออกเดทกับผู้ชายนะคะชิคกี้พายอ่ะไม่ว่าจะเป็นทอมครูซไอวิลสมิธมาริโอโอ้ยเยอะแยะมากมายชิคกี้พายไม่อยากจะอวดนะคะทุกคนคะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอกาสดีเลยค่ะโรมี่เพราะว่าคราวนี้นะคะเราจะไปออกเดทกับชาวต่างชาติ แล้วก็เขาเป็นนักมวยด้วยโรมี่คะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมโอเคไหม
โอเค
โรมี่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรโรมี่ต้องบอกว่า yes
Yes
โอเค
โอเค
โอเคไม่ว่าเขาจะพูดอะไรนะคะโรมี่ต้องพูดคำว่า yes โอเค
Yes โอเค
โรมี่รู้แล้วใช่ไหมว่าเวลาพูดกับฝรั่งให้พูดคำว่า
Yes
and
โอ
okay
เค
ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่ชิคกี้พายจะแปลงโฉมให้กับโรมี่เพราะว่าชุดนี้มันเหมือนพจมาน
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
แล้วนี่ก็เป็นชุดของเรานะคะไปใส่ดู โรมี่ชุดนี้ไม่โอเคกับโรมี่เลยอ่ะมันเหมือนกับเจเน็ตเขียวอ่ะทุกคนว่าไหมคะมาจะไปไอเดนนะ ตัวนะไม่ต้องกลับคืนมา ประมาณนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ที่สองกับโรมี่เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอามาเลยเต็ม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  อ้าว my god เหมือนคนที่ออกลูกใหม่ๆเลยอะโรมี่มันไม่เหมาะกับโรมี่เลยอะตอนที่ชิคกี้พายใส่นะชิคกี้พายเหมือนกับสาวอิตาลีอะแบบ ชิคกี้พายสวยมากเลยนะตอนใส่ชุดนี้โรมี่ไม่ผ่านธรรมราชจากการใหม่ทุกคนคะแบบนี้ผู้ชายที่ไหนเขาจะอินเลิฟนะคะโรมี่ come on ที่ไม่อยากจะดูเลยอ่ะ Oh my gosh โรมี่
มันเหมือนคนแก่อะ
มันไม่ได้แกะธรรมดานะคะชิคกี้พายนึกว่าแม่หลวงที่ไหนเขาจะไปประชุมประจำเดือนค่ะ อันนี้ใครหาให้เนี่ยชุดเนี้ย
หาเองค่ะ
โรมี่ไปใหม่ โอ้ my god ทุกคนคะชิคกี้พายปวดหัวกับคนที่ไม่เคยออกเดทมากๆเลยนะคะแทนแทนแทน Oh my god ทุกคนคะเป็นอย่างไรบ้างคะดูจากข้างล่างค่ะหมุนตัวซิโอเคหรือเปล่าหมุนหมุนโอ้ พี่พายว่ามันเซ็กซี่เกินอ่ะโรมี่พร้อมแล้วนะคะกับชุดต่อไป เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
จะไปเป็นนางรำที่ไหนคะหมุนตัวค่ะหมุน อันนี้จะไปงานฮาโลวีนเหรอที่พายนึกว่าแต่งตัวเป็นฟักทอง right <laughs> ทุกคนว่าไงคะ ผ่านไหม ไม่ผ่าน หวังว่าชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายนะคะที่โรมี่จะได้ไปออกเดทกับผู้ชายชิคกี้พายนึกว่าครั้งนี้เป็นเดทของชิคกี้พาย because I never see people very very handsome like this in my life ตบมือให้โรมี่หน่อยค่ะเต็ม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 หลานสาวสุดๆโอ้ my god โรมี่เธอ look like กับ angel อะเธอเหมือนนางฟ้าเลยหมุนหมุนช้าๆ โอเคหมุนหมุนหมุน Oh my god ทุกคนคะทุกคนว่าโรมี่สวยไหมคะใครที่ว่าชุดนี้เหมาะกับโรมี่ที่จะไปออกเดทก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะบัด now พี่ไพโอเคกับชุดนี้ Hey, what time is it? โอ้โอเค 5 o'clock แล้วนะ ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะ high five ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเราก็ต้องยิ้มแล้วก็หัวเราะไว้ก่อน โอเคไหม โอเค แล้วบอกเขาว่า Hi, I'm Romy.
Hi, I'm Romy.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
ตอนนี้นะคะทุกคนคะใกล้จะถึง 6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวที่พายจะต้องไปที่ Airport Plaza เพื่อที่จะไปส่งโรมี่ไปออกเดทกับหนุ่มฝรั่งนะคะพร้อมไหมอู้ ว้าวทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาอยู่ที่ Airport Mall นะคะ อยู่กับโรมี่นะคะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายนัดกับเบ่าให้โรมี่แล้วนะคะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแทนอะ โอเคไม่ต้องตื่นเต้นเราดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนสตรอเบอรี่เราต้องสตรอเบอรี่ไว้นะคะ Hi, hi, hi. Yes, nice to meet you. Have a seat, please.
Okay.
โอเคนี่ค่ะแซมแล้วก็ Mr. Romy.
Arami, it's nice to meet you.
Hi, Romy. Nice to meet you.
I'm Sam.
Oh my god หล่อจังเลยอ่ะ Oh, you so handsome, she said.
Oh, thank you. <laughs>
Goodness, you are.
I like your pink hair.
อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบผมของโรมมี่อ่ะ สีชมพู Thank you. เออ thank you.
โอเคไม่ต้องมา thank you หรอกโอเคสตรอเบอรี่เยอะๆสิโอเค So where you from?
I'm from the United States.
โอ้มาจากอเมริกานะรู้ไหม
โอ้ ใกล้มากเลยค่ะ โอ้ชอบเสื้อเขาอ่ะ
Oh, she like your T-shirt. It's nice.
Oh, thank you.
Nike ค่ะ Yes.
Nike, yeah. Thank you.
ผมเขาก็สวยด้วยค่ะ
Wow. Oh, she like your hair too.
Thanks.
<laughs> โอเคเอาน้ำให้เขาสิเผื่อว่าเขาร้อนอ่ะ
What is it?
It's a strawberry soda.
Okay.
Yes.
Thank you.
โอ้หล่อจังเลยอ่ะ Oh my god โรมี่เธอได้แฟนแน่ๆเลยอ่ะเขาเนี่ย I'm so excited.
Where are you from, Rami?
I'm from เชียงใหม่
Okay.
I'm still single.
Still single?
Yeah. Are you hungry, Sam?
I'm hungry.
Oh, okay. เขาบอกว่าหิว โอเค So if you hungry,
If you're hungry,
I know the restaurant.
I know the restaurant.
We can go together. <laughs> ทุกคนคะตลกมากเลยอ่ะโรมี่อะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ We can go together.
We can go
Together.
together.
Oh, sounds good.
Oh, so can I go with you guys too?
Someone needs to translate.
Yes. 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 เชื่อได้ไปด้วยโรมี่เห็นไหมหล่อจังเลยอ่ะโอ้โรมี่ตื่นเต้นมาก She very very excited.
I'm excited too.
Yeah. ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้โรมี่กับแซมนะคะ ไปกินข้าวนะคะ Let's go.
So, is this your first date with a Farang?
<laughs>
This is my first date with a Thai girl.
โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายก็ได้แต่ตามโรมี่กับแซมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาสองคนจะไปดินเนอร์ แต่เนื่องจากว่าโรมี่อ่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะชิคกี้พายต้องไปเป็นเพื่อนด้วยค่ะ
Do you like to watch movies?
Yeah.
Let's see. Harry Potter?
<laughs>
โอเคทุกคนค่ะนี่ค่ะโรมี่กับแซมเดินใกล้กันอ่ะชิคกี้พายอิจฉามากทุกคนดูข้างหลังอ่ะ
Do you like hamburgers?
Yes.
French fries.
Yes.
หล่อมากอ่ะโรมี่ไม่เคยเจอผู้ชายหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
Do you like jokes?
Yeah.
Okay. Have you ever done a knock knock joke?
<laughs>
Knock knock. Okay, I say knock knock, and then you say, who's there? Knock knock.
Who is there? ชิคกี้พายแกล้งเขา
So knock knock.
Who is there? เราออกมาข้างนอกแล้ว You talk to Romy? You guys understand each other?
Yup, real good.
โอเค ทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะอู้ lucky man ทุกคนคะวันนี้นะคะมันมีตลาดอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะบอกให้โรมี่พาแซมไปชิมอะไรหน่อยนะคะ อาหารไทยๆนะคะโรมี่แซมเขามาจากอเมริกานะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แล้วก็ลองหาอาหารให้แซมกิน โอเค
โอเค
โอเค I stay behind you โอเค Oh, this one? Chicken wing, Sam.
Chicken wing looks good.
Wow! Okay, take two. Looks so delicious. Do you like chicken?
I do like chicken.
Do you like chicken?
Smells spicy.
Oh,
Mmm. It's good.
yeah. Oh, okay. ด้วยค่ะดูโรมี่กับแซมสิคะ สูงมากอะแซมอะโอเค พี่พายแอบดูเขาอยู่ห่างๆนะคะ ยิ้มสิโรมี่อะไม่เห็นยิ้มเลย เวลาเดินกับผู้ชาย
ฉันเขินน่ะชิคกี้พาย
She said she very shy. She don't know how to talk to man. บอกเขา ไปเลยว่า
Here, yes.
yes หรือว่าโอเค ถ้าแซมบอกว่า Do you wanna do number two? Say yes. <laughs> Do you wanna do number one? Say okay. Okay.
Romy and I or you and I?
Oh no. Oh yes, Romy, not me, right? Okay. Oh my God. ตอนนี้ถึงแขนกันแล้ว
So what do you think of your first date? Is it good?
Yes.
It's good first date, that's good.
Yeah.
I'm glad you're having fun.
My God. ทุกคนคะใครที่เชียร์โรมี่กับแซมนะคะ ให้เขาสานสัมพันธ์กัน ก็อย่าลืมกดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะว่าคู่นี้เขาเหมาะกันหรือเปล่านะคะ I'm so very jealous, you guys. ยี่พายจะนั่งตุกตุกไปนะคะ แล้วก็ให้แซมกับโรมี่นะคะ นั่งไปคันเดียวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้คาเมล่าเป็นคนถ่ายเบื้องหลังนะคะ แล้วก็ส่วนชิคกี้พายก็จะนั่งไปข้างหลังนะคะ เพื่อที่จะติดตามคู่นี้เหมือนกันนะคะ โอเคไปค่ะ Oh my God. Can I go with you too? ดูค่ะเขานั่งใกล้กันมากค่ะเท่ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะโรมี่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ Hi, bye bye. โอเค ส่วนชิคกี้พายก็นั่งคันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามหลังเขาไปนะลูก โอเค bye bye, enjoy. โอเควู้
How romantic, a tuk-tuk ride in Chiang Mai.
Yeah.
If my friends could see this, they wouldn't believe it. They'd definitely laugh about this, I'm sure.
Yeah.
Oh my God. ทุกคนคะที่มันไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันอ่ะยายโรมี่อ่ะ ก็ได้แต่ yes แล้วก็โอเคอะทุกคนตลกไหมตลกไหม
This is the first date that I've ever had like this. Rolling through the streets of Thailand in a tuk-tuk with a Thai girl. This is fun, right?
Yeah.
<laughs>
บายบายบายทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายได้อยู่หลังตุกตุกอ่ะแล้วก็ถ่ายโรมมี่ด้วยนะคะ Oh my god สนุกจังเลยคนเยอะมากเลยนะคะ โอเค How are you? เป็นไงบ้าง
Awesome.
Awesome.
Yeah, we had a really good ride.
Okay.
You don't know how I shiver inside. Doesn't show, but my
โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายต้องไปเป็นล่ามให้เขานะคะ
less than perfection.
โรมมี่สั่งเลยสั่งเลย yes แล้วก็โอเค
Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all
Oh my god ชีวิตตื่นเต้นอ่ะทำไมไม่มีใครมาชิคกี้พายมาเลยอ่ะ
I know you can take my breath away.
โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายต้องเข้าไปช่วยโรมมี่นะคะ เพราะว่าโรมมี่อ่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ โอเค
The things I plan, the things I
ชิคกี้พายต้องมานั่งนี่คนเดียวอ่ะ Oh my god ทำไมชิคกี้พายเหมือนมาคนเดียวอ่ะ Yes โอเคสิโรมมี่อ่ะ
Ooh, and all the things that you do. Ooh, sounds like a fool 'cause when
โรมมี่ เวลาแซมพูดอะโรมมี่ต้องหัวเราะแบบนี้นะ <laughs> ลองทำสิ <laughs> อุ้ยเยอะไปแบบผู้หญิงผู้หญิงสิแบบนี้ <laughs> แบบนั้นแบบนั้น ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ แซมกับโรมมี่นั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ ชิคกี้พายต้องนั่งคนเดียวว้าว Oh my god ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ Oh my god ทุกคนค่ะดูค่ะน่ารักมากอ่ะชนแก้ว Oh my god ทุกคนค่ะเขาชนแก้วแล้วอ่ะ ทุกคนว่าคู่นี้ต้องเป็นคู่ที่น่ารักที่สุดในโลกแน่ๆเลย ใครเห็นด้วยกดไลค์ไลค์ไลค์ให้ด้วยนะคะ Oh my god ทุกคนค่ะ
There's no gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping
โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ แซมกับโรมมี่ทานข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเสร็จเป็นจะไปนะไปชิคกี้พายต้องอยู่ห่างๆนะ Oh my god น่ารักมาก
Felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin. You know that I never knew But you
ว้าว ทุกคนคะเป็นดินเนอร์ที่น่ารักแล้วก็หวานละมุนกันมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพากันไปกินไอศครีมค่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายก็ต้องตามเขาไปด้วยนะคะ
In the beehive, the bees are ready and tears
Hey hey wait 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 รอรอแป๊บนึงนี่ have to do like this
They're stinging, but I'm sweet
โอเค
'cause you're sweet as a banana split.
โอเค โอเคไหม โอเคโอเคโอเค
Okay.
You're sticky like a hippie.
You gotta listen up, listen up.
โอ เคไป
There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that
กินมากเลย
น่ากินอ่ะ
much. How can I tell you?
ชิมก่อนได้ไหมคะ
ชิมได้ชิมได้เอาชิมเลย
I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. Baby, there's a place where we can go, where it's always
ชิคกี้พายอ่ะ
Okay.
ชิคกี้พายไป
<laughs>
ไปไกลๆเลย
There is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you?
โอ้ทุกคนคะตอนนี้โรมี่กับแซมอ่ะเดินไปแล้วก็เอาขยะให้ชิคกี้พายไปทิ้งอ่ะ แล้วนี่เดี๋ยวจะไปไหนกันอีกเนี่ย ไม่รอชิคกี้พายเลยอ่ะ
How I've tried, written down the words to say. It is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel.
Hi, I have something very fun for you guys. Go play that game. Follow me.
Okay.
Follow me.
But when you touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say, now I keep rambling on.
แซม สู้สู้
I sound so cliche. All I'm trying to do is say I love you.
แซมโรมี่อยากได้อย่างนี้
The things that you do.
Yes. Yes. I'll do that.
'Cause when you touch my hand, the words goes away. What I'm trying to do is say I love you.
Oh.
I shiver inside, doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than affection.
Here we go. No.
Ooh, thought it was in my Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. I know.
Ah! <laughs> What?
กี้ มิกกี้เหรอ ใช่ มิกกี้ For me For her เหรอ Thank you.
You're welcome.
ทุกคนคะโรมี่ได้มิกกี้เมาส์อ่ะ Oh my god. Oh my god. Thank you, Sam.
You're welcome.
Yeah. I want this.
I had a really fun night tonight, but I have to wake up early tomorrow morning because I'm a Muay Thai boxer, so I'd like to see you again though.
โอเค